คุณเชื่อไหมว่า การกระทำในชีวิตนี้อาจส่งผลให้คุณต้องเผชิญกับการลงโทษที่ไม่มีที่สิ้นสุดในโลกหน้า ในไตรภูมิพระร่วงมีการกล่าวถึงการลงโทษสัตว์นรกที่ทำบาปกรรมหนัก ที่นรกแห่งนี้ไม่ได้มีเพียงแค่ความเจ็บปวดชั่วคราว แต่เป็นความทุกข์ที่ยาวนานจนเทียบไม่ได้กับอะไรในโลกมนุษย์ เตรียมตัวพบกับการพรรณนาถึง แปด ขุมมหานรก ที่ทุกๆขุมมีการทรมานแตกต่างกันไป ตามกรรมที่สัตว์นรกได้ทำไว้ในชาติก่อน ขุมที่หนึ่ง สัญชีวนรก หรือนรกมีชีวิตคืนมา สถานที่แห่งนี้คือที่ที่ชีวิตไม่เคยสิ้นสุด สัตว์นรกจะถูกทรมานด้วยการฟัน แทง บดขยี้จนตาย แต่แล้วก็จะกลับฟื้นคืนชีพมาทรมานซ้ำแล้วซ้ำเล่า พวกเขาต้องรับผลกรรมจากการฆ่าสัตว์ หรือทำร้ายผู้อื่นแบบที่คุณไม่สามารถจินตนาการได้ รู้ไหม นรกขุมนี้มีอายุถึง ห้าร้อย ปีในนรก หรือเทียบเท่ากับ เก้า ล้านปีในโลกมนุษย์ ขุมที่สอง กาฬสุตตานรก หรือนรกเส้นด้ายดำ อีกหนึ่งนรกที่น่ากลัวไม่แพ้กัน สัตว์นรกจะถูกขึงด้วยเส้นด้ายดำ แล้วใช้เลื่อย เลื่อยเป็นชิ้นๆ เหมือนจะไม่มีวันจบสิ้น หากคุณเคยด่าว่า หรือทำร้ายพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ หรือพระสงฆ์ กรรมของคุณจะส่งคุณมาที่นี่ นรกขุมนี้ยาวนานถึง หนึ่งพัน ปีนรก หรือเทียบเท่ากับ สามสิบหก ล้านปีของมนุษย์ ขุมที่สาม สังคาตะนรก หรือนรกภูเขาบด นรกแห่งนี้เต็มไปด้วยภูเขาเหล็กร้อนลุกเป็นไฟ ที่กลิ้งบดทับทุกสิ่งทุกอย่าง การฆ่าสัตว์ใหญ่ หรือการทำลายชีวิตหมู่มาก อาจจะทำให้คุณต้องมาที่นี่ ในนรกขุมนี้ เวลาผ่านไปถึง สองพัน ปีนรก หรือเทียบเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านปีของมนุษย์ ขุมที่สี่ โรรุวะนรก หรือนรกเสียงร้องครวญคราง หากความเจ็บปวดที่ไม่รู้จักจบสิ้น คือสิ่งที่คุณคาดไม่ถึง ที่นี่คือที่ที่คุณจะได้สัมผัสกับเสียงร้องครวญครางที่ก้องกังวานไปทั่ว การขโมยของหรือการหลอกลวงผู้อื่น จะส่งคุณไปที่นี่นานถึง สี่พัน ปีในนรก หรือเทียบเท่ากับ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก ล้านปีในโลกมนุษย์ ขุมที่ห้า มหาโรรุวนรก หรือนรกเสียงร้องครวญครางใหญ่ เสียงร้องแห่งความทุกข์ทวีความทรมานจนไม่มีที่สิ้นสุด การกระทำที่ทุจริตในหน้าที่หรือการข่มเหงผู้อื่น จะทำให้คุณไปถึงที่นี่ นรกขุมนี้มีอายุถึง แปดพัน ปีนรก หรือเทียบเท่ากับ สองพันสามร้อยสี่ ล้านปีในโลกมนุษย์ ขุมที่ หก ตาปะนรก หรือนรกความเร่าร้อน ไฟที่เผาผลาญร่างกายทุกเซนติเมตร หากคุณเคยทำร้ายผู้อื่นด้วยความโกรธแค้น หรือทำลายสิ่งของสาธารณะ นรกขุมนี้จะรอคุณอยู่ที่นี่นานถึง หนึ่งหมื่นหกพัน ปีนรก หรือเทียบเท่ากับ เก้าพันสองร้อยสามสิบหก ล้านปีในโลกมนุษย์ ขุมที่ เจ็ด มหาตาปะนรก หรือนรกความเร่าร้อนใหญ่ นรกที่ร้อนระอุยิ่งกว่าที่คุณเคยคิด ร่างกายจะถูกย่างบนเหล็กร้อน และจะไม่มีทางหลุดพ้นจากการเผาผลาญนี้ ผู้ที่ทำลายชีวิตพระอรหันต์หรือบิดเบือนคำสอนของพระพุทธเจ้า จะต้องไปเผชิญกับการทรมานที่นี่นานจนถึงครึ่งกัป และที่สุดแห่งนรก เป็นขุมนรกที่ลึกที่สุด ซึ่งมีการลงโทษที่ไม่มีที่สิ้นสุดสำหรับผู้ที่ทำอนันตริยกรรมห้า เช่น การฆ่าพ่อแม่ หรือทำร้ายพระพุทธเจ้า ที่นี่ไม่มีความสุขแม้แต่ชั่วขณะเดียว คุณจะถูกเผาผลาญตลอดไป การทำกรรมไม่ดีในชีวิตนี้ อาจทำให้เราเผชิญกับผลกรรมในโลกหน้า อย่างที่เราไม่อาจจินตนาการได้ ดังนั้นหลีกเลี่ยงการทำบาปกรรม และหันมาทำความดี เพื่อให้ได้พบกับความสุขที่แท้จริงในชีวิต ถ้าคุณชอบเนื้อหานี้ อย่าลืมกดติดตาม เพื่อไม่พลาดเรื่องราวของนรกและพระพุทธศาสนาในครั้งหน้า